เฮ้ยกำลังสนุกเลย คุณลุงคะหนูฝากหน่อยนะคะ เฮ้ย ไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไม หนูน้ำใสหยุดรำแล้วลูกมันเป็นอะไร
ไม่ได้เลยค่ะ มันไม่มีสมาธิเลย
ไม่เป็นไรใจเย็นๆนั่งพักผ่อนแล้วก็ค่อยรำใหม่ทำสมาธิดีๆจะพาไปสถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อจะทำให้หนูได้มีสมาธิ แล้วก็จะ ใช้ในการรำได้สำเร็จและจะใช้ในการที่หนูจะไปศึกษาต่อได้
จริงเหรอคะคุณลุงหนูอยากไปจังเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวลุงจะพาไปนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุงไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเคค่ะ เหรอเนี่ยใครโทร ฮัลโหลว่าไงน้ำใส ฮัลโหลแพรไหมไปกับเรานะ ไปไหนอ่ะ คุณลุงเราจะพาไปฝึกสมาธิที่วัด อ๋อได้ดิได้ดิช่วงนี้ยิ่งวุ่นๆอยู่ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลย โอเคงั้นก็มาหาเราที่บ้านนะ โอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละ
กราบนิมนต์หลวงพ่อ พอดี หลานทั้งสองเขา รู้สึกว่าจะ สมาธิไม่ค่อยดีจะวอกแวกเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะ ทำไม่ค่อยสำเร็จอยากจะฝากหลานทั้งสองให้หลวงพ่อช่วยอบรมเรื่องสมาธิให้
สาธุเจริญพร กฎระเบียบเช่นว่าลูกๆทำไมจิตของเราไม่นิ่ง จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะอะไรรู้ไหม มันไปอยู่กับโทรศัพท์มันก็เลย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็ไม่นิ่ง เอาโทรศัพท์มาให้คุณพ่อเก็บไว้ จนกว่าจะจบคอร์สในการเข้ากรรมฐาน
อะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เขาเห็นผีจริง
อะไรแพรไหมมั่วหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวหรอกนะโยม ยายแกเขาไม่ใช่ผี แต่ว่ายายแกเขาแค่จะมาบวชชีพราหมณ์ด้วยเฉยๆน่ะ
ใช่ ก็ไม่ต้องกลัวนะ ยายก็จะมาบวชชีพราหมณ์ที่นี่แหละลูก
แต่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
เจริญพรลูกวันนี้หลวงพ่อเรียกลูกๆมาดูน้ำน้ำนี้เปรียบเสมือนจิตจิตของคนเรา ก็เปรียบเสมือนน้ำถ้าน้ำของเรามันใสกระจ่างอย่างเงี้ยไม่ขุ่นมัวเราก็สามารถที่จะมองเห็นปลาอยู่ในตุ่มหรือก้อนหินก้อนดินก้อนกรวดเรามองเห็นแล้วก็สามารถมองลงไปข้างล่างเปรียบเสมือนจิตใจเราที่ใสสงบแต่ทีนี้ถ้าน้ำมันขุ่นมัวเราก็จะมองไม่เห็นมองไม่เห็นแม้ปลาก็จะไม่เห็นฉันใดถ้าจิตใจของเรามันขุ่นมัวด้วยอารมณ์นั้นก็จะไม่เห็นอารมณ์ตนเอง การที่ลูกๆเข้ามาปฏิบัติธรรมก็คือมาฝึกสติ ฝึกสติให้สติของเรามีเพื่อควบคุมจิตของเรา ให้จิตของเราสงบ ไม่แปรปรวนไปตามอารมณ์ต่างๆ เพราะว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ย ก็เปรียบเสมือน สี ที่เข้าไปทำให้จิตใจของเราขุ่นมัว เพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิ การอบรมจิต ควบคุมจิตด้วยสติด้วยกรรมฐานเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่า ฉะนั้นการเข้าวัด การปฏิบัติธรรมการฝึกจิตใจ การมีสติมีกรรมฐาน ในจิตในใจนี้จึงจะเป็นสิ่งจำเป็น